เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ววันนี้มีเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ คือมีน้องคนไทยคนหนึ่ง เธอ ขอเล่า ตั้งแต่สมัยเธอยังเด็กๆนะคะคือพ่อแม่นี่แต่งงานกันนะคะแม่ก็ค้าขาย เล็กๆน้อยๆนะคะส่วนพ่อก็รับราชการนะคะแล้วทีนี้พอหลังจากที่พ่อกับแม่แต่งงานกัน ก็คลอดเธอซึ่งเป็นลูกสาวคนเดียวนะคะเธอก็ อยู่มาจนกระทั่ง เธอขึ้นม.1 นะคะ ได้ข่าวว่า พ่อไปมี บ้านเล็กอีกบ้านหนึ่งนะคะ ซึ่งแรกๆเนี่ยเธอจะเห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันมาตลอด เวลาแล้วในที่สุดพ่อก็ย้ายไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นนะคะ ซึ่ง พ่อกับแม่ก็ยังไม่หย่ากันนะคะ พ่อไม่ อยากหย่าเพราะว่า บอกว่าสงสารแม่นะคะ แล้ว ทีนี้ พอหลังจากที่ พ่อไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นถามว่าพ่อส่งเสียอะไรเธอไหม กับแม่ไหมไม่นะคะมีแต่ ยายนะคะที่มาส่งเสียเลี้ยงดูเธอก็อาศัยอยู่กับแม่นานๆยายคุณยายคุณตาก็จะมาอยู่ด้วยนะคะแล้ว พ่อก็ไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นจนกระทั่งมีลูก3คนนะคะ3คนเป็นผู้หญิงแล้วทีนี้ เธอก็ทำงานไปด้วยส่งตัวเองเรียนไปด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ได้เป็นภาระให้ ตายายแล้วก็แม่มากนักนะคะแล้วในที่สุดเธอก็จบปริญญานะคะ พอหลังจากนั้น เธอก็ อยากหนีให้พ้นจากจุดนี้นะคะเธอบอกว่าเธอ หมดศรัทธากับผู้ชายไทยนะคะ แล้วมีผู้ชายหลายคนมาจีบเธอเธอก็ไม่สนใจนะคะเธอก็ มุ่งเรียนภาษาอย่างเดียวเลยนะคะ เวลาเธอลงเรียนมหาวิทยาลัยเธอก็เรียนภาษานะคะ ทีนี้หลังจากที่เธอ เข้าเว็บหาคู่เธอก็เจอผู้ชายคนหนึ่งนะคะซึ่ง อายุ แก่กว่าเธอ10 ปีนะคะเขามีหน้าที่การงานที่ดีหลังจากนั้นก็ แต่งงานกันแล้วก็ย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะคะบางครั้งบางปีเธอก็จะ ให้แม่กับตายายไปเยี่ยมเธอที่ต่างประเทศนะคะชีวิต ก็แบบนี้นะคะจะดำเนินอยู่อย่างเงี้ยจนในที่สุดนะคะมีวันหนึ่งมี เด็กสาววัยรุ่นนะคะ ทักเข้ามาบอกว่าจำเธอได้ไหมเธอเป็น ลูกของพ่อ นี่นี่ก็ว่าไปนะคะเธอก็นึกในใจนึกอยู่ตรงนั้นก็ไปถามแม่ถามอะไรนะคะ แม่ก็บอกว่าเอ้า ก็ลูกพ่อแกไงกับเมียคนนั้นไงนะคะ แล้วทีนี้ เธอก็ไม่ได้ตอบนะเพราะว่า ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องติดต่อกันนะคะแล้วในที่สุดพ่อก็ป่วย นะคะพ่อเกษียณแล้วก็ป่วยหนัก ทางนั้นก็เอาพ่อมาส่งไว้ให้แม่ที่บ้านนะคือเวลาดีใช้งานเวลาหมดผลประโยชน์ก็เอามาทิ้งไว้กับแม่นะคะ ก็ดูแลกันไปจนกระทั่งพ่อเสียชีวิตลงนะอยู่ได้2 ปีพ่อก็เสียชีวิตลง แล้วทีนี้ พอหลังจากที่พ่อเสียชีวิตทางผู้หญิงคนนั้นก็มาไฟตลอดนะคะไฟตลอดว่า จะต้องได้เงินนั่นเงินนี่ ซึ่งแม่ก็ไม่ได้สนใจนะแม่ก็ไม่สนใจบอกว่า ก็สมบัติทุกอย่าง เธอก็ได้ไปหมดแล้วนี่อันนี้ฉันมาหาเองแล้วก็ลูกฉันซื้อให้ฉันแม่ก็บอกแบบเนี้ยนะคะ แล้วในที่สุดเขาก็ไม่ติดต่อแม่มาแต่ นะคะ เขามาติดต่อทางเธอนะคะ ผู้หญิงคนนั้นก็ออกตัวแรงนะคะบอกว่าฉันเป็น แม่ ภาษาอีสานเรียกแม่น้าเนาะก็คือเป็นเมียน้อยของพ่อเป็นแม่อีกคนหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วก็ เนี่ยอยากให้เห็นแก่สายเลือดซึ่งเป็นลูกของพ่อเธอเหมือนกันอยากจะให้เธอเอาน้องไปอยู่ที่ต่างประเทศด้วยอยากให้ไปเรียนที่ต่างประเทศนะ ซึ่งเธออ่านแล้วเธอก็ไม่ตอบนะแล้ววันหนึ่งเธอก็ไปเห็น โพสต์ประจานในโพสต์ด่านะคะว่า กับอีแกเป็นเมียฝรั่งก็ลืมตัวน้องแท้ๆน้องสายเลือดตัวเองแท้ๆก็ไม่ดูดำดูดี พอพ่อตายแล้วก็ไม่สนใจใยดีนู่นนี่นั่นไปเรื่อยนะคะเธอก็ไม่สนใจเธอก็บล็อกไปเลยนะคะไม่ตอบโต้ไม่อะไรทั้งสิ้นเพราะว่า ถามว่าเกลียดผู้หญิงคนนี้ไหมเธอบอกเธอเกลียดผู้หญิงคนนี้เพราะว่าเขาแย่งความรักจากพ่อจากแม่ไป นะคะ แย่งความรักของพ่อจากแม่ทำให้เธอต้อง ถึงมีพ่อแต่ก็เหมือนเด็กกำพร้าไม่ได้มีความอบอุ่นหรือรักพ่อ เขาเรียกอะไรอะ มีความสัมพันธ์ ความเป็นพ่อลูกอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งไม่มีความรู้สึกตรงนั้นเลยมันเหมือนกับ ตายไปตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่อะไรแบบนี้นะคะใครจะว่าเธออกตัญญูก็ช่างนะคะเธอบอกว่าเธอมีหน้าที่ที่จะดูแลก็คือ แม่ของเธอแล้วก็คุณตาคุณยายนะคะ แล้วก็สามีแล้วก็ลูกๆของเธอเธอมีลูกกับสามี ฝรั่ง2 คนสามีดีมากนะคะดีมากถึงจะไม่ร่ำรวยอะไรก็เขาก็ดูแลเธอดีไม่เจ้าชู้นะคะไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ ก็ดูแลแต่ครอบครัวใส่ใจแต่ครอบครัวนะคะ แล้วก็เขาก็รักครอบครัวของเธอ ครอบครัวของเธอไม่ได้เรียกร้องอะไรจากฝรั่งเลยนะคะ เธอไปอยู่ต่างประเทศ เธอก็เรียนนะคะ เรียนเพิ่ม แล้วก็เธอก็เป็นพยาบาลนะคะ อยู่ต่างประเทศตอนนี้นะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวชีวิตนะคะ ของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีสามีต่างชาตินะคะ แล้วก็ชีวิตก่อนหน้านั้นก็ยุ่งเหยิงนะคะ เพราะว่าพ่อไปมีผู้หญิงคนใหม่ แล้วหลังจากที่พ่อเสีย เขาเมียใหม่พ่อเมียน้อยพ่อก็พยายามที่จะยัดเยียดลูกสาวให้เธอส่งเรียนนะคะ ให้เธอรับภาระตรงนี้ด้วย ซึ่งเธอบอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเธอเลยเอาละค่ะ วันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ